Pro Street All Wheel Drive ครับนำรถเข้ามา parc fermé เวลานี้ครับ Pro Street All Wheel Drive ครับ กับรุ่น Pro สองเจ็ดห้า สี่สูบ Class A แล้วก็ Pro สองเจ็ดห้า หกสูบ Class B นำรถมาที่ parc fermé เวลานี้ครับ
Pro Street All-Wheel Drive, bring your car to the Parc Ferme. Pro Street All-Wheel Drive, bring your car to the Parc Ferme right now. Thank you.
อยากจีไหมเนี่ย
อะไรนะ
เนี่ยผมก็กดมอเนี่ยจีไหมเสียงจี
<laughs>
เรื่องเยอะจริงๆคนในสนามเขายังไม่เห็นจะเรียกร้องว่าติดแอร์ให้กูหน่อยวะ
อืม
อัฒจันทร์ร้อนเหลือเกิน
<laughs>
พอพูดก็หาว่าแซะ
ครับ
อืม สองเจ็ดห้าหกสูบ Class B นำรถมาที่ parc fermé เวลานี้ครับ Pro สองเจ็ดห้าหกสูบ Class B นำรถมาที่ parc fermé เวลานี้ครับใครขับอะคันนี้
อันนี้เหรอ
นุยเปอร์
เอเมกชาติก็คือหน่วยเป๋อนี่แหละ อนุวัฒน์มณีอินทร์ครับ
หนึ่งศูนย์ห้า
อ่า ต้องเร็วกว่า เจ็ดจุดเจ็ด
ไอ้ตัวเนี้ยน่ากลัวเสมอ
อ่า
คือไม่ได้คือน่ากลัวทุกคนนะครับแต่ว่าเวลาจังหวะเข้าฝักเข้าฟอร์มเนี่ย
ครับ
เวลาบทจะต้องเอานี่ก็
ครับ
อนุวัฒน์มณีอินนี่ก็ใช้ได้ฮะ
คันนี้เคยวิ่งอยู่ เจ็ดจุดสาม ครับ เร็วสุด มาดูครับ เร็วสุดในรุ่นตอนนี้คือณัฐนุชวงศ์สมบูรณ์ครับ เจ็ดจุดเจ็ดหกเก้า แต่อย่างที่บอกครับ คันนี้เนี่ยเคยวิ่งทำเวลาแล้วที่ เจ็ดจุดสาม จะสามารถทำได้เวลาเดิมหรือใกล้เคียงหรือดีกว่าหรือเปล่าต้องมารอชมครับโอ้มิสเตอร์แชทก็มาแต่เช้าเหมือนกันนะ
เขา energy เยอะนะซี
นะ
บี Media ผมเนี่ยมันสุดยอดจริงๆเลย
อ่า Hello Chad
Hello chat
Good morning
Good morning Good morning
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มาแต่เช้านะ
You've been working all day, man. <laughs> uh, yeah, take some take some sleep. Now? No, okay.
ครับ
Tomorrow then, tomorrow.
บอกเขาดิ
Okay.
ที่เขาไม่ได้นอนเนี่ย
Uh, uh.
เสพไหม
<laughs>
อย่าเดี๋ยวเขาเข้าใจผิด
อย่าดีกว่าอย่าดีกว่า เดี๋ยวเราจะไปหาว่าดูถูกเขานะนี่เขาพัดให้ท่อมันร้อนต้องพัดให้มันเย็นฮะ
ไม่ใช่ มุมมุม
อ๋อมุมมุมกล้องมุมกล้อง
มุม มุมกล้อง
ครับผม
มุมกล้อง
เอาครับเคยทำไว้ เจ็ดจุดสาม แต่ในรอบนี้เร็วสุดคือจ็อบมนตรีดีเซลครับ เจ็ดจุดเจ็ด มาดูครับจะตั้งโจทย์ใหม่ให้เพื่อนๆหรือเปล่า
เยี่ยม บอกแล้วบทจะเอามันได้อยู่ดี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 
โอ
เจ็ดจุดสามศูนย์หกครับ
้ยได้เวลาเดิมแต่อาจจะเร็วกว่านิดนึงแต่ก็เอาครับ เจ็ดจุดสามศูนย์หก หกสิบฟุต หนึ่งจุดหนึ่งสามสาม
เยี่ยมครับ แอดมิน เอาหนังสือไปให้หน่อย
ใครใครอีกอะ
นั่นน่ะหกคนนั่นน่ะที่เราสัญญาไว้อะข้างบนน่ะ
อ๋อ
ล่มเขียวล่มเขียวอ่อนล่มดำไอ้เสื้อขาวไขว่ห้างไอ้เสื้อดำอ่ะ
ครับ อ่า
ด้านบนตรงตรงข้ามผมเลยเอาหนังสือไปให้หน่อยคนละเล่ม
ครับ อืม
หกคนหกเล่มอันนี้มันมาคนละสองวันแล้วของแท้
<laughs> เออแฟนพันธุ์แท้
แล้วมันนั่งมุมเดิมด้วยนะ
ใช่
คือมุมเนี้ยกูจอง
ถ้าดูที่พื้นนะมีสีสเปรย์พ่นชื่อไว้อยู่